จ้ามื้อนี้ยายแววสิมาเฮ็ดลาบหมูสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ยายจักกำลังซอยจ้ะ ซอยเครื่องในเครื่องใน ก็สิต้มส้มนำพี่น้อง ต้มส้มขาหมูเนาะอันนี้ล้างเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจะต้ม นึ่งข้าวจ้ะ แล้วนึ่งข้าวถึงสิเฮ็ดกิน เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งคนน้อยคนน้อยทุกคน ไอจีน้อย จีทำอะไรคะ จีกินองุ่นค่ะ ย่าจะกินองุ่นซะ ปอกองุ่นให้เพื่อน กัดเอาไหมลูกอย่าไปอมดูดจังสั้นไหมอุ้ย <laughs>
อืม อืม
องุ่นร้อน กัดเอา กัดเอาเออเอิ้น เอฟ ซี กินองุ่นน้ำเนี่ย กินองุ่นน้ำไอจีน้ำน้องไอจีค่ะ แซ่บบ่ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยไหมเอ่ยคนน้อยอร่อยบ่น้อ นี่ได้อย่าแววปอก
โอ้ไปกูกู
ปอกเปียก อืม อย่างลูก นั่งรอย่าเฮ็ดกับข้าว
วัดดูปุ่น
อ๋อทวดอยู่พุ่น อ๋อทวดอยู่พุ่นทวดนอนเล่นอยู่พุ่น <laughs> ทวดอยู่พุ่น ทวดอยู่พุ่นค่ะแอน เอฟ ซี บ่ฮู้ติว่าทวดอยู่พุ่น มากินองุ่นน้ำน้องไอจีเด้อค่ะ อีหลานั่งเล่นนั่งกินอยู่นี่เด้อลูกเด้อย่าเฮ็ดกับข้าวก่อน โอเค โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอเคก่อนโอ้ยมีความสุขอย่าดูด กัดเอามันจะหลุบคอคอ โอ้ยเฮ็ดกับข้าว
น้ำจิ้ม
<laughs> คิวนี่ไง ไปเฮ็ดกับข้าวกันจ้ะ จ้าไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อ เด้อค่ะ เป็นตาแซ่บเถอะเนาะพุ่น นั่นเลย <laughs> ยกนิ้วโป้งพร้อมเลย
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมท่าน เยี่ยมหวานบ่ลูก หวานบ่จ้า หวานไหมคะองุ่นหวานไหมคะ ซื้อโต๊ะให้เพิ่นเพิ่นบ่ยอมนะจ๊ะ บ่ว่าจะไปกินร้านอาหารหรือร้านหยังสิเอาโต๊ะเด็กน้อยให้นั่งนี่บ่นั่งเลย บ่ยอมนั่ง นั่งคือเฮา อยากนั่งนำผู้ใหญ่ เพิ่นอยากเป็นสาวแล้ว จ้ะต้มขาหมูเยอะแล้ว ไปจักเอาอันนั้นให้ฉันเนี่ยลืม ถ้วยข่าตะไคร้ เดี๋ยวจะใส่ข่าตะไคร้จ้ะ ข่าตะไคร้ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วเราก็จะใส่ ขาหมูลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง รอให้เดือดกันนะ พี่น้อง เดี๋ยวเอาขาหมูใส่ใส่ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยยายแววจะลวกน้ำทิ้งนะจ๊ะ เพราะว่าต้มขาหมูขาหมูเขาไม่ได้เผาคือเขาต้องต้มแล้วก็ลวกน้ำทิ้ง ยายแววต้องการน้ำซุปที่ใสจ้ะ ต้มส้มแต่ต้องการน้ำแบบน้ำใสๆอ่ะ เนี่ยลวกทิ้งเลย พี่น้องจ้า ยายแววจะมาใส่หอมแดง หอมขาวลงไปจ้ะ อันนี้คือหม้อหม้อที่ยายแววตั้งไม้ด้วยจ้ะหม้อน้ำซุปนั่น น้ำที่ยายแววลวกขาหมูนั่นยายแววสิเทถิ่มแล้วก็ตั้งไม้ ปรุงเครื่องไว้ร้อนเลยจ้ะใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ เดี๋ยวกินผงชูรสเนาะเดี๋ยวเกล็ดใส่หน่อยนึง โอเคจ้ะรอน้ำเดือดจัดๆจ้ะน้ำเริ่มเดือดแล้วอันนี้คือยายแวว อ่าเทน้ำทิ้งแล้วจ้ะ มื้อเช้านี่ไปตลาดซื้อขาหมูบ่มีแบบเผาจ้ะ แบบสดเลยต้องเอามาลวกก่อน ต้มน้ำทิ้ง แล้วก็เฮ็ดชิ้นใหญ่ไปหน่อยนึง เขาขากกให้มีแต่ตอนใหญ่ๆ ต้มเปื่อยๆเอาเนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่า เดี๋ยวเราสิเคี่ยวต่ออีกประมาณชั่วโมงนึงละพี่น้อง ต้มแล้วก็จะ ช้อนฟองออกน้ำนะจ้ะ อันนี้ลวกแล้วนะลวกแล้วยังเป็นฟองอยู่ ต่อจ้ะพี่น้อง ยายแววต้มเคี่ยวได้ชั่วโมงปลายแล้วขาหมูเริ่มเปื่อยแล้วจ้ะ แล้วก็จะมาใส่ น้ำมะนาวจ้ะ ผัก ใบมะกรูด ใส่มะพริกดิบลงไปจ้ะพริกแดงพริกขี้หนูทุบใส่ไปเลย ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวๆปรุงรสได้ตามใจชอบค่ะ น้ำจะเป็นสีออก บ่ขุ่นเลยจ้ะ น้ำใสน้ำเกือบสีทอง แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้าต้มขาหมู ต้มส้มขาหมู ปิดแก๊สแล้วที่กินก็จะใส่ต้นหอมหอมป้อมจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องมาปรุงลาบน้ำยายแวว เออ เอาเอาไปใส่ละ ยายแววจะใส่เลือดน้ำเด้อจ้ะแต่ตอนฟักน้ำไม่ได้ใส่นะพี่น้อง ใส่ชูรสจ้ะ ผู้ใดลาบูอีหลาอยู่ใส่นอเสียงคนหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่เกลือจ้ะ แล้วเราจะใส่พริกลาบ ไปถุงนึง นี่ซื้อสำเร็จได้จ้ะพริกลาบ เทใส่รส ก็จะตามด้วยพริกป่นของเราเองนะคะ คั่วเองหอมๆอีก หมูกิโลนึงเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็เทไปเลยจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน มีหนังมี ตับมีไส้ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะน้อง ขยำให้มันเข้ากัน ยายแววสิบ่ใส่ เลือดหลายเด้อจ้ะเพราะว่าจะเอาไปคั่ว เดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลาสิเฮ็ดลาบหมี่สู่กินจ้ะ สิเฮ็ดลาบหมี่สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าทางเหนือน่ะเพิ่นลาบหมี่น่ะ เพิ่นเอิ้นลาบหมี่เนาะ เจียว เจียวเครื่องในทุกอย่างน่ะเพิ่นเอิ้นลาบหมี่ อันนี้ยายแววเฮ็ดลาบ ลาบขมุ ลาบขมุค่ะ ต้มเอา ใส่นี่แล้วก็จะใส่หอมดองจ้ะ สูตรยายแววใส่หอมดองเด้อเพราะมัก อยู่ที่ผู้มักเนาะ กระกระเทียมเจียวจ้า หอมเจียว ใส่ลงไปค่ะ ถ่ายใส่ต้นหอมหอมป้อมพี่น้อง ลาบหมูสูตรยายแววแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะง่ายๆ เอาไปคั่วเอา เด้อค่ะกินลาบ น้ำยายแวว เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้มส้มขาหมู อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักในบ้านจ้ะผักพื้นบ้าน ผักเสลียม ผัก ไอจีมาแล้วจ้า ไอลีมาแล้วจ้า จีอาบน้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผักเด้อค่ะผักต่างๆมา มาเด้อค่ะคลิปนี้คงสิบ่ได้กินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนั้นไอจี จีลาลาคลิปให้ย่าเร็วคลิปนี้คลิปนี้ยายแววขอลาซ้ำนี้กันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เยี่ยมโหเก่งจังเลยค่ะ